สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาไทยกับครูวิค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในบทที่ 2 เรื่องแม่ไก่ในตะกร้านะคะค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะมีคลิปวิดีโอเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ ซึ่งนะคะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ จะทำให้นักเรียนนะคะได้เข้าใจและมองเห็นภาพนะคะ มากกว่าการอ่านในหนังสือนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
แม่กอกาและแม่กก สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า กี่ หมายถึง เครื่องทอผ้า จักตอก หมายถึง เอาคมมีดผ่าไม้ไผ่ให้เป็นเส้นแบนบางสำหรับใช้ผูกมัดหรือสานสิ่งต่างๆ ดอกบุก หมายถึง ดอกของไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง เวลาบานส่งกลิ่นเหม็นมาก หน้าแล้งต้นตายเหลือหัวอยู่ใต้ดิน หัวกินได้ใช้ทำยาได้ ไม้กระบอก หมายถึง ไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อน เล้า หมายถึง คอกสำหรับให้สัตว์อยู่ เช่น เป็ด ไก่
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมัง ปูสะเมแลปูนางกะปูมังปูทะเล
เสียงท่องหนังสือดังเจื้อยแจ้วมาจากแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วง พัดเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง จึงรีบเดินตามเสียงเข้าไปหา เห็นพ่อนั่งสานตะกร้าอยู่บนแคร่
คุณพ่อทำอะไรเหรอครับ
ก็สานตะกร้าไงล่ะลูก
แต่เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงคนท่องหนังสือ ใครเป็นคนท่องครับพ่อ
พ่อเองแหละเป็นคนท่องถามทำไมลูกสนใจเหรอ
ฟังน่าสนุกดีครับพ่อ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ คุณพ่อไปจำมาจากไหนเหรอครับ
จำมาจากหนังสือเรียนน่ะสมัยพ่อเป็นเด็กต้องเรียนหนังสือนี้พ่อเลยจำได้ พัดเข้าไปนั่งข้างพ่อแล้วมองมือของพ่อที่ยังคงสานตะกร้าไม้ไผ่ได้อย่างคล่องแคล่วพ่อของพัดอายุ30 ปีแล้ว พ่อเคยบอกพัดว่าตะกร้าไม้ไผ่ใช้ดีกว่าตะกร้าพลาสติกเวลาสานตะกร้าพ่อมักจะร้องเพลงหรือท่องบทร้อยกรองอย่างอารมณ์ดี พ่อบอกกับพัดว่าบทร้อยกรองที่ท่องไปเมื่อครู่นำมาจากหนังสือประถมกอกาหากพัดสนใจพ่อจะสอนให้ท่อง พัดยิ้มอย่างพอใจขยับเข้าไปนั่งใกล้พ่อมากขึ้นอีก พัดเพิ่งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ยังอ่านหนังสือได้ไม่มากโดยเฉพาะคำยากๆมะยมยังอ่านไม่ค่อยคล่องเวลาพ่อว่างพัดจะมาให้พ่อสอนอ่านหนังสืออยู่เสมอ แล้วพ่อก็ท่องให้พัดว่าตามทีละวรรค
แม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมัง ปูสะเม แลปูนางกะปูมังปูทะเล เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เรไม่สู้ดี ปฐมกอกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ สนุกไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนะคะ การท่องบทแม่กอกานะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ ฝึกท่องบทแม่กอกานะคะ โดยนะคะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแม่ไก่ในตะกร้านะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียน นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ชื่อว่าทักษะภาษาไทยหน้าที่ 34 ถึง 35 นะคะ ในข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 4 นะคะ โดยนักเรียนสามารถหาความรู้นะคะ ได้จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ หน้า 24 ถึงหน้าที่ 32 นะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกท่องบทแม่กอกาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้าก็จบกันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ